ครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ครับ มื้อนี้ก็มาบอกให้พี่ให้น้องฟังครับ ตาพัดผมครบชั่วโมงครบครับ ก็ขอพินไปครับ ขอไปครั้งหนึ่งก็ครับ ขอไปครั้งที่แรกก็เดือนสิงหาครับ 18 สิงหาครับ จนถึง 1 เดือนครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้มาครับ ก็บ่เห็นส่งมาครับ ต่อไปต่อมาครับ ขอถึง 1 เดือนแล้วครับ ผมก็ขอมาอีกครับ ขอมาก็ เขาก็ว่าสิส่งมาให้วันที่ 14 ครับ เริ่มสิส่งให้วันที่ 14 กันยาครับ ก็ถ้ามาเรื่อยๆ ครับ คิดว่าได้บ่น้อ <laughs> ถ้ามาอยู่ 3 อาทิตย์กว่าครับ ก็ได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ ขอบคุณสู่คู่สู่คนครับ ที่อุปการะครับ สนับสนุนครับ ครับผมมาครับ ขอบคุณหลายครับ พี่น้องครับ สนับสนุนอุ้มชูมาครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่กับน้องสู่คู่สู่คนครับ นี่ครับ ได้มาครับ นี่ครับ พินครับ แต่ผมยังบ่ทันกรอกครับ นี่ ได้มาครับ เขียนมาครับ แต่แจกตาซองมาเป็นภาษาไทยเลยครับ ชื่อนี่เป็นภาษาไทยเลยครับ ผมลงไปครับ นี่ ส่งมาจากไสก็ยังบ่ฮู้ครับเนี่ย บ่ได้เบิ่งคักครับ <laughs> นี่ครับ ชาวยูทูบเฮาครับ ต้องการครับ กับใบนี้ครับ สิเฮ็ดยูทูบครับ ถ้าได้พินครับ พินข้างในก็สิมีรหัสครับ รหัสหกตัวครับ ก็สิกรอกเข้าแอดเซนส์ครับ Google AdSense ครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ขอบคุณครับพี่คำน้องหลายๆ ครับ ที่สนับสนุนครับ ครับ ผมยังบ่ทันกรอกครับ เพิ่งได้มาครับ บอกกล่าวเรากัน บอกกล่าวกันครับ ว่าที่เฮารอคอยก็ได้มาแล้วครับ รู้สึกว่าดีใจหลายครับ นี่ครับ ยูทูบเบอร์เฮาครับ ถ้าขาดผู้มีผู้ติดตาม 1,000 ครับ ชั่วโมงครับ 4,000 ชั่วโมงครับ ถ้าผ่านกฎครับ ยูทูบสิส่งนี่มาให้ครับ Google AdSense ครับ นี่ครับ Google AdSense ครับ เรียกว่าพินครับ แต่มีรหัสอยู่ทางในครับ ครับ กับผมเฮ็ดยูทูบมากะ 3 ปีครับ ก็เพิ่งได้ใบอันนี้มาครับ ใบพินมาครับ ชั่วโมงก็ครบ 4,000 ชั่วโมงครับ ทางเฮาก็สร้างรายได้ได้ครับ ถ้าถึงกำหนดที่เขากำหนดไว้ครับ ถ้ามีผู้ติดตาม 1,000 คน ก็ชั่วโมงก็ 4,000 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นเฮาก็ต้องมี 10 เหรียญขึ้นครับ ได้ 10 เหรียญขึ้น เขาก็สิส่งพินมาให้ครับ นี่จั่งซี้ครับ ถ้าผู้ใดได้พินนี่ก็ถือว่ายูทูบเบอร์เต็มโตครับ <laughs> ที่เฮาบุกบ่าฝ่าฟันมากะต้องโดนต้องนานครับ ครับ ผู้ใดยังบ่ทันผ่านก็อดทนเอาครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ก็สิได้ดีครับ ผมก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดครับ ซุมื้อนี้ครับ ทำคลิปต่อไปครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับ ที่มาอุปการะครับ สนับสนุนครับ ครับ ขอบคุณหลายครับ ขอจบคลิปลงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ